เช้าวันศุกร์ฟ้าสีครามสะท้อนลงบนทะเลกระบี่ มุกรินตื่นขึ้นด้วยอาการคลื่นไส้รุนแรง เธอวิ่งเข้าห้องน้ำอาเจียนจนตัวสั่น สิงหานอนตื่นตามทันที กระโดดลงจากเตียงในเสื้อยืดตัวเดียว มุก เป็นอะไร เขาตบหลังเธอเบาๆ มุกหน้าซีด ฉันไม่รู้ค่ะ คลื่นไส้มา3 วันแล้ว สิงหาขมวดคิ้ว ไปหาหมอเดี๋ยวนี้ เขาอุ้มเธอขึ้น รีบขับรถพาไปโรงพยาบาลเอกชนใกล้ที่สุด น้องสิงโตตามไปด้วย มือเล็กจับมือพี่มุกแน่นตลอดทาง ในห้องตรวจ หมอผู้หญิงวัยกลางคนยิ้มอ่อน ตรวจเลือดและอัลตราซาวด์แล้วนะคะ สิงหานั่งตัวเกร็ง มือจับมือมุกรินแน่น หมอกดปุ่มเครื่องอัลตราซาวด์ภาพขาวดำปรากฏบนจอ ยินดีด้วยค่ะ หมอยิ้มกว้าง คุณตั้งครรภ์ได้ 8 สัปดาห์แล้ว ทารกแข็งแรงดี มุกรินตาโต น้ำตาไหล ฉันตั้งท้อง สิงหาลุกพรวด กอดเธอแน่นจนหมอหัวเราะ จู่ใจข่าวคุณพ่อ น้องสิงโตกระโดดโลด หนูจะมีน้อง เย่ กลับถึงบ้าน สิงหาสั่งแม่บ้านทำอาหารบำรุงทันที ห้ามมุกทำงานหนัก เดินช้าๆ นอนเยอะๆ
มุกรินยิ้ม ฉันยังไหวค่ะ สิงหาคุกเข่าลง จูบหน้าท้องเธอเบาๆ ลูกของเรา ฉันจะเป็นพ่อที่ดีให้ได้ น้องสิงโตเอามือแตะท้อง น้องอยู่ในนี้หรอ หนูจะเล่านิทานให้น้องฟังทุกคืน มุกรินน้ำตาไหลด้วยความสุข ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีครอบครัว สิงหากอดทั้งสอง ฉันจะจัดงานแต่งให้ยิ่งใหญ่ก่อนลูกเกิด